สสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ เข้าสู่รายการกวนตีนมหาศาล channel นี่คือคลิปชนิดใหม่นะครับ โอเคนะตอนนี้เราก็อยู่กับคุณว้าวสโน channel นะ ทีนี้เราจะไปดูในรายการเซิร์ฟเวอร์กันเพราะเราจะ
มาดูแมปกันเถอะครับ
เราจะแข่งกัน ถ้าชนะหนึ่งรอบกูจบคลิปครับผม
บ้า
<laughs> โอเคครับ นี่คือคลิปแรกของการ cast เกม
คุณเจอสวยสุดนะครับสวยสุด
ห้องไม่พบอีกแล้ว โอ้
สวยสุด
รักนะ
อยู่ไหน
ไหนวะ เดี๋ยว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 
นี่ไงคุณจะเข้าสวยสุดนะครับ
เราเข้าไปก่อนเข้าไปก่อน นี่ไงเจอแล้ว สวยสุด
โอเคครับ
ไปแล้วครับ โอ้โห
ไปครับ
นี่ครับผมกวนตีนมหาศาล channel นี่คือทีนะครับ เขาชื่อว่าแบบนี้นะครับ นี่คือกัปตันอเมริกาโนนะ ก็คือคุณว้าวสโน channel นั่นเอง แต่ของผมอะไรครับผม
วันนี้
ผู้หญิงกระตุ้นครับ
อะไรครับชุดรูปแบบครับว่างเปล่านะครับ
ชุดรูปแบบอะไรครับผมอ้าวอ้าวอ้าวกูพิมพ์พลางกูพิมพ์รอเลยเนี่ยไอ้หำดำ
อย่าใช้คำหยาบสิคะ
อ้าวกูพิมพ์ พิมพ์รอเลยอ่ะ
ไง
ไอ้
สวัสดีครับ
อ้าวอ้าวกูพิมพ์รอเลยเนี่ย
สวัสดีครับผมจะให้คุณ
เมื่อไหร่จะเสร็จวันนี้โอ้โหหนึ่งนาทีแล้วนะเว้ย
เออ
เข้าจิตรกรไปเลยดิ
ด้วย
ออกออกออกไอ้เหี้ย
กูเองใครเหรอเมื่อใครกูเองฮะ
ออก อือหือมาอีกแล้ว โอ้
ไม่เนี่ยเหรอ
โฆษณา <laughs> โฆษณา
ปึ๊
โอเค เอาเข้า
ตอนนี้ไหนคุณกรีดครับผม
ผมออกดังนานแล้วครับผม เพราะว่าอะไรอย่างนั้น
Xbox เหรอครับ
Xbox คืออะไร
กูไม่รู้จักนะครับของกูยังไม่ขึ้นดีนะครับ
คืออะไร เอาท่านั้น
คุณกวนตีนนะครับคุณอยู่ไหนครับคุณกวนตีน
เราจะวาดกล่องทีนี้ก็เขียน
X
ตัว X เข้าไปนะ โอเค
นี่คือการลอกเลียนแบบอย่างมหันต์
เอาเขาเริ่มกันแล้วยังของมึงของกูก็เริ่มกันแล้ว
ยังไงมึงอยู่แบบไหนเนี่ยไอ้สัส
คนละแมปกับมึงก็แล้วกัน
Fuck
<laughs> นี่คือการกวนตีนนะผม ครั้งใหญ่
ผมต้องออกแล้วนะครับเพราะว่าแบบนี้มันโคตรจะไม่ได้เรื่องเลยนะครับ
ใช่
ก่อนอื่นนะครับเรามาหาเพื่อน
เมื่อไหร่มึงจะเริ่มกันนะลูก ไอ้แมปนั่นอ่ะ กูพิมพ์ด่าโลเลยเนี่ย
อืมมันต้องออกไปแน่นอนอังกฤษครับเดี๋ยวกันเซิร์ฟเวอร์นี่ครับเดี๋ยวดิฉันแล้วก็ผมจะก็โฆษณา
ก็ใช่อ่ะดิ กล่องกลางกระบาด โอ้โห โคตรจะเทพ
Xbox เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเข้าไปนะครับ
เอาดิ เอาดิเซิร์ฟเซิร์ฟ ให้โจทย์มาแบบเนี้ย มันไม่ชนะใจของกวนตีนหรอกโว้ย
โอ้โหครับคุณคุณเข้าไม่ได้แล้วค่ะ
ครับ
เร็วๆนะคะ
นี่ครับ Xbox
มันอยู่แมปไหน
จัดหนักจัดเต็มเลย
เวลาผ่านไปห้าสิบวิคุณกรีดยังว่าไม่เสร็จ
แบบนี้ดีกว่า เออ เนี่ย แบบเนี้ยดี
สิบปีผ่านไป คุณกรีดยังว่าไม่เสร็จ
เฮ้ย เราวาดเสร็จแล้วเว้ย
พื้นหลังใช่
ค่อยดิ จะให้ขึ้นเสียง โอเคครับผม นี่ครับ Xbox
ก็ต้องจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบาย
กวนตีนมาก ไม่ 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 กูยังไม่จบเว้ย
Xbox ทุกคน
นี่สวย
ง่วง
เชี่ยเลยว่า Xbox ไม่รู้จักก็ต้องวาดแบบกวนตีนนะครับ
ดูคนอื่นกันบ้างดิเอ้ย ถ้าพวกรู้จัก เออ
เขาวาดกระดูกหมาหมดเลย อะไรวะเนี่ย
Xbox
ของเราสวยกว่าเยอะ โน่ชมชมชม ปรบมือครับ ปรบมือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปรบมือ
เย้ฟัก
นี่ครับผมของคนอื่น มีเข็มฉีดยาด้วย นี่คนนี้นะเขาท่าเขาท่า
จอยสติ๊ก
นี่ของเขาจอยสติ๊กนะ ไอ้นี่เหี้ยอะไรเนี่ย
ใจรุ้ง
สายลุงจากภูเขา โอ้โห นี่สวย พี่แป้ง เอฟ ซี พี่แป้งด้วย โอ้โห ทำไมวะ <laughs> ทำไมวะ ไม่มี เอฟ ซี กวนตีนสักคน เพราะว่าไม่ดังครับ <laughs> ไม่ดัง มิดเลย
อี พี หนึ่ง
แล้วนี่เขาวาดเหี้ยอะไรเนี่ย ครีม อ๋อ ครีมม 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 เขาชื่อครีมมนะครับ
ซัมซุง
นี่ซัมซุงก็มี
ซัมซุงเจเจ็ด
แต่ว่าไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเขาก็ไม่เคยเปลี่ยนชื่อแสดงว่า อ๋อ นี่เรารู้จักรุ่นโทรศัพท์ก็ได้เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ซัมซุง
ซัมซุง เอส เอ็ม เจ เจ็ด เห็นไหม คนสืบสวน มันก็เทพกันแบบนี้นี่แหละ
กูจะเข้า เข้าจิตรกรแล้วกัน
เออ เอาเอามึงเข้า เอาตามที่สบายใจ เดี๋ยวจ้า อันนี้ ชนะ ถือว่า ผมมีการฟลุกเล็กน้อย ดูดิ ไอ้เหี้ย Xbox กวนตีนไหมล่ะเนี่ยมึงเนี่ย โอเคครับผม
ผมได้วาดปืนใหญ่นะครับเพราะว่าผมอยู่คนละแม่กับคุณกวนตีนแล้วนะครับ
ว่าได้สวยๆนะว่าได้สวยๆ นี่เราชนะแน่นอนก็ดูเนี่ยเนี่ยเนี่ย
คุณไม่ได้หรอครับ
ไม่โหวตให้ใครดีกว่าครับ Xbox อะไรวะ
กูได้วัดปืนใหญ่
เอาเอาเอาให้คนนี้ให้คนนี้ โอ้ได้กันกระหน่ำ summer sale เลยมึงเอ้ยแล้วของเราอะได้แข่งของเออว่าละไอ้เหี้ยเอาให้เราบ้างให้เราบ้างดิไม่ไม่ไม่
อย่าได้นะครับเขาคือเกิดที่สำเร็จ
ไม่ ให้เราให้เราเออไม
ทุกคนคือสังคมนะ
่ ไม่ จบ
ปัก
จบครับผมคลิป
มันจะบ้าเลย
ตอนนี้เราก็ได้ผู้ชนะมาคือ ไอ้เหี้ยนี่นะ มันไส้ชิบหาย
เออ
โอ้ยมันให้ loading อะไรอีกวะเหี้ยช่างเกลียด
ปืนใหญ่ใครว่าได้สวยกูให้ตบเลย
โอเคครับผมคลิปนี้นะ ไม่มีสาระเลย ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะ สวัสดีครับผม